เวิร์กช็อปนี้เราจะมาลองแต่งสัดส่วนนางแบบให้ดูอวบอึมกันนะครับ โดยอันดับแรกผมจะเปิดไฟล์ภาพที่เป็นนางแบบในชุดสีขาวขึ้นมานะครับ คุณจะสังเกตได้ว่าบริเวณหน้าอกของนางแบบนะครับ ยังมีขนาดที่เล็กอยู่ เดี๋ยวในเวิร์กช็อปนี้เราจะมาลองเพิ่มขนาดกันดูนะครับ เช่นเคยครับ อันดับแรกให้ทำการคัดลอก layer ขึ้นมาหนึ่ง layer นะครับ จากนั้นคลิกที่คำสั่ง Filter เลือก Liquify คลิกที่เครื่องมือ Forward Wave Tool นะครับ ปรับขนาดของบัตรให้เป็น สองร้อย จากนั้นก็จะมาลองขยายบริเวณหน้าอกกันดูนะครับ โดยค่อยๆคลิกแล้วลากไปยังด้านข้างนะครับ ครับสำหรับสาวๆที่ต้องการแต่งรูปให้มีต้องการแต่งรูปให้ดูมีหน้าอกเพิ่มขึ้นนะครับ ก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้นะครับจากนั้นคลิกที่เครื่องมือ Pocket Tool ปรับขนาดของบัตรให้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ เราก็จะมาทำการกระชับบริเวณใบหน้าของนางแบบนะครับ เครื่องมือตัวนี้จะช่วยให้พื้นที่ต่างๆที่เราคลิกเข้าไปเนี่ย กระชับพื้นที่เข้าหากันนะครับ โดยผมก็จะทำให้ใบหน้าของนางแบบเล็กลงสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้ใบหน้าดูเรียวงามขึ้นนะครับ จากนั้นคลิกที่ปุ่มโอเคครับเพียงวิธีง่ายๆไม่กี่ขั้นตอนนะครับ คุณก็จะสามารถเพิ่มสัดส่วนให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นแล้วครับ